หนูอยากรู้ พี่จัดให้
ค่ะ อาจารย์สุภัตตาโพเอี่ยมนะคะ จากภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ พื้นที่แถวนี้นะคะ เป็นพื้นที่ของสจลนะคะ ที่จะพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้และเทคโนโลยี ทางคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ก็เล็งเห็นว่าเกษตรกรนะคะ ปลูกมันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ แต่ยังมีปัญหา ยังขาดความรู้ ยังขาดองค์ความรู้ความเข้าใจในการดูแลต้นมันสำปะหลังนะคะ อาจารย์ก็เลยสร้างฐานการเรียนรู้เพื่อการใช้ประโยชน์จากมันสำปะหลังขึ้นมานะคะ เริ่มแรกค่ะ เราได้ความอนุเคราะห์นะคะ จากศูนย์วิจัยมันจังหวัดระยองค่ะ ในการอนุเคราะห์สายพันธุ์นะคะ เพื่อทดลองปลูกในแปลงเราค่ะ เราได้สายพันธุ์จำนวนมากนะคะ มาทดลองปลูกเพื่อที่จะดูค่ะว่าในพื้นที่องค์พระของเราเนี่ยค่ะ เหมาะกับสายพันธุ์ไหน ให้ผลผลิตนะคะจำนวนน้ำหนักของหัว เปอร์เซ็นต์แป้ง พร้อมกับต้านทานโรคต่างๆค่ะนะคะ ในระยะแรกค่ะ เราจะ ศึกษาความเหมาะสมของสายพันธุ์นะคะ ของดินนะคะ ในการเพาะปลูกของพื้นที่ด่านช้างค่ะนะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ ก็จะส่งเสริมให้ปลูกเพื่อเพิ่มรายได้นะคะ ในการที่จะได้สร้างรายได้ให้มากขึ้น โครงการถัดไปนะคะ เราอยากได้การแปรรูปค่ะ เราอยากได้เอามันสำปะหลังค่ะ มาใช้ในการแปรรูปนะคะ เพื่อส่งเสริมให้ไม่ใช่ขายเฉพาะหัวมันอย่างเดียว ก็จะแปรรูปเพื่อส่งเสริมรายได้มากขึ้นค่ะ
ก็เลยมาเริ่มยึดมันสำปะหลังละเพราะว่าฝนทิ้งช่วงเราก็ได้เก็บผลผลิตแต่ถ้าโพดนี้ถ้าฝนทิ้งช่วงทิ้งทั้งแปลงเลยครับลงทุนเป็นแสนดีใจครับที่ได้ความรู้ไปให้กระจายให้ชาวบ้านได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับมันสำปะหลังว่าเรามีสายพันธุ์ต่อไปเราก็จะมีสายพันธุ์ที่ต้านทานโรคทุนโครงการนี้ครับอยากจะให้มีจัดขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าความรู้นี้มันสามารถปรับปรุงไปได้ตลอดอย่างน้อยที่มาด้วยกันเขาก็บอกว่าเขาต้องการความรู้เกี่ยวกับมันสำปะหลัง ขอบคุณครับครับ